ครับขอโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ในงานประจำปีก็ขอโมทนากับมุมน้อยด้วยนะครับ วันนี้มาต้องทำบุญพระป่าลอยฟ้านะครับ
ได้แล้วได้แล้วเย้
อีกสักครู่หนึ่งนะครับใครจะฝากทำบุญนะแจ้งมาได้เลยนะครับ ตอนนี้หลวงพี่เตรียมปัจจัยไว้แล้ว
ได้ไหม ไม่ได้เหรอโกงเหรอ
นะครับ ที่จะติดต้น
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ทฟันนี่
ฟันนี่
วันนี้เรามางานวัดที่วัดม่วงนะคะพ่อเอ็มวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เราก็ทำหลายอย่างครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับ
อย่างนี้เราก็ต้องมาหาของกินใช่ไหมพ่อเอ็ม
แม่อุ้ยหาของกินแต่เด็กๆเขาก็อยากเล่นระบายสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาเขาไปทำนะครับ
ไป
เดี๋ยวด่านแรกเลยเราไปตักปลากันไหม
ไป
พ่อเอ็มนี่ฝีมือมากเลยนะตอนวัยรุ่นอ่ะเดี๋ยวให้ตักผลไม้เอาไหม ลองไปดูกันไป
ไป
ได้
ไปเลยลูกไปแล้ว อันนี้เป็นแก้วอะไรคะพ่อเอ็ม
นี่เป็นแก้วที่เราใช้ เราเขาจะให้กระชอนมาแล้วเราก็ตัก
อ๋อเอาปลาใส่นี้ใช่ไหม
ที่ทำจากกระดาษสา ใช่แล้วเราก็ตักปลาใส่แล้วก็ได้ปลากลับบ้าน
อ๋อ
แต่จะเอาตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
นี่ครับมันจะเป็นตะแกรงกระดาษสานะ ซึ่งพอโดนน้ำแล้วมันจะขาดไวนะครับเราจะลองคนละอันนะนี่ อ่ะใครก่อน อ่ะเด็กๆลุยเลย
อ่ะชมพู
อ่ะ
ขอสีฟ้า
ไม่ หนูอย่าเพิ่งจุ่มลงไปนะลูกมันพังนะ
อย่าเพิ่งจุ่มนะ น้องเฌอเบ็ทน่าจะไปไวแน่เลยอ่ะ
กติกาก็มีแค่อยู่ว่าทำยังไงให้พ่อเอ็มเขาทำให้ดูนะลูกนะ
ไม่ให้เขาทำเองเลย
หรออย่างนี้มันก็
ค่อยๆจุ่มนะค่อยๆจุ่มนะ
พ่อเอ็มขนาดเรายังทำไม่ได้เราเป็นผู้ใหญ่ทำไม่ได้เลย
อ่ะ ปล่อยไม่เป็นไรให้น้องเด็กเขาเอาเลยค่อยๆเอาทีละคนทีละคนให้เอาเลยก่อน
อ่ะ ให้ออมเล็ตก่อนนะเฌอเบ็ทรอนะลูก
เอาป้าถือให้เอาถือนี้ไว้มือนึง
ไม่เป็น
เอาน้ำน้อยๆมันหนัก
มาให้เดี๋ยวให้ออมเล็ต
ตายดิรู้จักตัว
ไม่ตายไม่ตายตัวใหญ่
ตักก่อนนะคะ
โอ้ตรงนี้ปลาเยอะตรงนี้ปลาเยอะ
พ่อเอ็มให้ใครตักก่อนให้ออมเล็ตตักก่อนเหรอ ออมเล็ตตักได้ไหมคะช้าๆนะลูกต้องค่อยๆ
ต้องเอาตัวใหญ่ออกไปก่อน
ไม่เกี่ยวออมเล็ตตัวใหญ่เขาไม่มาหาเราอยู่แล้ว
เอาตัวเล็กเขาไม่ตักตัวใหญ่กันหรอก เฮ้ยจะขาดแล้ว
เอ้ยขาดแน่นอนเร็วๆอย่าค้างไว้ออมเล็ตรีบตัก รีบตักค่ะ อ้ายเสียแล้วพ่อเอ็มดูดิ
ได้ไหม
ไม่ได้แล้วว้าย
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
ไม่เอา ห้ามร้องไห้ร้องไห้ให้ไม่เอา
น้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทตักเลยไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไร
เฌอเบ็ทถอดแมสก่อนเฌอเบ็ทถอดแมสก่อน
น้องเฌอเบ็ท ตักไปเลยปุ๊บเดียวเลย
เดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตนะเดี๋ยวให้พี่ออมเล็ตตักนะ
นี่
พี่ตัก
โอ้ยเฌอเบ็ท
เอาเลยตักเอาเลยตักวืดเดียวเลย
เอาออมเล็ตตักเร็ว
อีกทีนึงเอาแม่นๆขึ้นมาแล้ว
<laughs> ไม่โดน ได้ไหมได้ไหม เร็วออมเล็ตรีบอย่าค้างไว้นานกระดาษมันเสียลูก ว้าย น้องเปียกหมดแล้วลูก
มาดูพ่อเอ็ม
มานี้เลย
นี่อันนี้พ่อเอ็มเนี่ย
เดี๋ยวให้พ่อเอ็มตักให้ดู
สมัยวัยรุ่นนี่พ่อเอ็มตักได้ปลาทองเลยนะเนี่ยปลาเยอะสมัยวัยรุ่นอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอตักอะไรเอาอะไรตักก่อน
ใช่ใช่ เอานี้ตัก
โอ้ ใส่พ่อเอ็ม ให้พ่อเอ็มตักให้ดูนะ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเด็กๆเชียร์หน่อยโอ้ยเด็กๆเชียร์หน่อย
เด็กๆ
เอาสีอะไรเอาสีอะไร
เอาตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ไม่ได้หรอกตัวใหญ่ไม่ได้
ตัวใหญ่ไม่ได้หรอกลูก แม่อยากได้ตัวนี้นะคะ
นี่เอาปลาตัวนี้
เอาไปนะ
พ่อเอ็มเริ่มเลย พ่อเอ็มว่าน่าจะชำนาญนะเอา อย่ามาฉลาดฉลาดแล้วก็พังเป็นไงล่ะ ได้ไหมออมเล็ตว่าพ่อเอ็มได้ไหม ไม่น่าจะได้นะแม่ว่า
ป๊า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 
เอาเร็วพ่อเอ็มเร็วๆ
ป๊าป๊าป๊าก็ตัก
แต่นี่จะฉลาดจะฉลาด
อ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเค
อันสุดท้ายความหวังหมู่บ้านเอาตัวไหนเอาตัวไหน
ขอให้
ออมเล็ตบอกเอาตัวใหญ่โอ้ออมเล็ตบอกตัว
ออมเล็ตไปซื้อในนี้ดีกว่าตลาดนัดดีกว่าลูก
เอาใหม่เอาใหม่
พ่อเอ็มเร็วๆ
เอาตัวใหญ่เลยนะ นี่นะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ถอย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 ไป
เออ หนึ่ง
มาเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
อ๋อโอเคไม่ได้หรอก
เชื่อไปเอาไหมเล่นไหมเล่นไหม
ให้น้องเฌอเบ็ทเล่นด้วยน้องเฌอเบ็ทเล่นไหม ยังไงก็ไม่มีทางทำได้หรอกลูก ยังไงก็
อยากได้ตัวใหญ่ไหมลูก พ่อช้อนนี่แล้วสี่อันอย่างนี้โอ้โอ้
นะครับก็ขอพัฒนาบุญทุกท่านนะครับวันนี้ในงานประจำปีปิดทองพระพุทธบาท
ได้แน่นอน ให้เราเบ็ด
เอาเช
จำลอง
ตักแล้ว
เบ็ตลองดูไม่เป็นไรขาดก็ไม่เป็นไรลูก
นะครับในค่ำคืนของวันที่ 8 ของงานประจำปีที่ทางวัดม่วง
ขาดก็ไม่เป็นไรลองดู
แบ่งกันไหม
ได้จัดงานประจำปีครั้งนี้ขึ้นมาก็เพื่อเปิดโอกาสให้ญาติโยมนั้นได้
เอาลองตักดูลูกลองตักดู
นะครับเปิดโอกาสอนุโมทนาบุญด้วยลูกติดพระป่าลอยฟ้าของโมทนาบุญด้วยนะครับ
เอา ดูพ่อเอ็มอีกทีนะ พ่อเอ็มก็ไม่ได้หรอกแม่อูคิดว่ายังไงพ่อเอ็มก็ไม่ได้
ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ญาติโยมนั้นได้สร้างบุญสร้างกุศลกันและภายในงานปีนี้
เสียไปร้อยก็ไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่งแน่นอน
นะครับรายได้ทั้งหมดก็เพื่อจัดสร้างพระมหาเจดีย์นะครับเพื่อจะนำไว้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
เมื่อก่อนนี้ขี้โกงไง ใช้อะไรนะใช้กระบวย
ซึ่งนะครับได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาที่คุณหลวงพ่อได้ไปครับ
ยังไม่ทันตักเลย
เลยดู
ขอโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ในงานประจำปีก็ขอโมทนากับมุมน้อยด้วยนะครับวันนี้มาร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้านะครับ
ได้แล้วได้แล้วเย้
อีกสักครู่หนึ่งนะครับใครจะฝากทำบุญนะแจ้งมาได้เลยนะครับตอนนี้อยู่ที่เตรียมปัจจัยแล้ว
ได้ไหม ไม่ได้เหรอโกงเหรอ
ได้น้ำตาเขาตายนะพ่อเอ็ม
นะครับ ที่จะติดต้น พระป่าลอยฟ้าให้กับญาติโยมทุกท่านและเมื่อสักครู่นี้
สบายใจ
สบายใจแล้ว
นะครับก็ขอโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับโทรหาเจ้าภาพก่อนเมื่อกี้เจ้าภาพว่าฝากไป
สบายใจ เอาตัวใหญ่ๆเหรอลูก
2,000 นะครับ ก็ขอโมทนาบุญนะครับกับทาง บริษัทศรีบุญทองจำกัดนะครับเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันคาเทคสาขากาญจนาภิเษกนะครับที่ได้
ยอมแพ้เหอะ
ร่วมนะครับทำบุญนะครับติดพระป่าลอยฟ้าอีกวันนี้อีก 1,000 บาทก็ขอโมทนาบุญด้วยนะครับนะก็จะได้
เป็นอะไรลูก
ติดแบงค์นะครับให้กับท่านเจ้าภาพ ในวันนี้นะครับก็ขอโมทนาบุญด้วยนะครับวันนี้เรามาสร้างบุญสร้างกุศลกันในลานบุญงานวัดก็ขอเชิญเจริญพร นะครับแล้วขอบคุณทางบริษัทคอนเซ็ปต์คอนโทรด้วยนะครับที่สนับสนุนงานประจำปีวัดม่วงนะครับคอนเซ็ปต์คอนโทรหรือเยี่ยมเองนั่นเองนะครับก็ขอโมทนาบุญด้วยนะครับตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะครับ
แม่โอ้แม่โอ้
เดินตรงนั้นไปด้านในเลยกับรุ่นสมัยรวมถึงอุโบสถเฉลิมพระเกียรตินะครับที่มีความสวยสด นะครับในอุโบสถนั้น
โกงโกงโกง
นะครับมีความสวยสดงามความไม่แพ้
อันนี้โกง อันนี้โกง ไม่เป็นไรหรอกพอละ
ซึ่งถือว่า
โกงโกงอันนี้โกง
นะครับเป็นสิ่งที่ดีและเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับก็ขอเชิญเจริญพรนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เอา ไม่เป็นไร เราทำสนุกเราไม่เอาปลาหรอกลูก
มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
สวัสดีค่ะ
วัดม่วงของเรานั้นวันนี้นะครับท่านนั้นได้มี
ไม่โอ้เราก็แค่แบบสนุกสนุกนะเราไม่ได้มาเอาปลาใช่ป่ะเราให้ลูกเรา
ความสุขสนุกสนานและก็ได้มีความ
ใช่
เล่น
รื่นเริงกันในการที่จะมาทำบุญเก็บเกี่ยวความสุขนะครับยังไงก็ขอโมทนาบุญกับทางบริษัทศรีทองจำกัดโดยคุณแม่สีทองจันทสว่างคุณสุนทรจันทสว่างและ
ทำไมลูกจะทำอะไร จะทำอะไร จะทำอะไรจะทำอะไร บอกพ่อเอ็มมาทำอะไร โอ้ยยัง
คุณสันดาคุณ
พอแล้วพอแล้ว
เอาลูกตักไงก็ไม่ได้
พอแล้ว หมดไปหลายตังค์แล้ว
ไม่เอาไม่เอาตักไม่ได้ ไม่เอาไม่ตักปลาไปกินขนมได้
ไปเอาไว้ไปกินขนมไประบายสีไประบายสีเดี๋ยวเราไประบายสีกันนะครับ